ในเมื่อที่คุณเมียไม่ซื้อให้เรา เราอะมีความเงียบอยู่เต็มอก เราก็เลยต้องไปซื้อเอง แต่ให้ดูรถแวบๆก่อน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ผม ทุกคนพี่มีอะไรมาปรึกษา ทุกคนจำคลิปไอ้นี้ได้ไหมคลิปวันเกิดพี่อะที่พี่อยากได้วิบากมากเลยทุกคนจำได้ใช่ไหมเพราะว่าทุกคนก็คงจะรู้ว่าพี่เงี่ยนมากเลยกับรถวิบากเนี่ยอยากได้มากมากพี่เจี๊ยบไม่ยอมซื้อให้เห็นไหมครับวันเกิดทั้งทีพี่เจี๊ยบก็ไม่ซื้อให้เห็นไหมแต่ <laughs> ในเมื่อไม่ซื้อให้เรา แต่วันนี้แหละ <laughs> เป็นวันที่เราอะนะจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเอ้ยทำอะไรวะทุกคนในเมื่อที่คุณเมียไม่ซื้อให้เรา เราอะมีความเงียบอยู่เต็มอก เราก็เลยต้องไปซื้อเอง ไปซื้อเอง
ก็กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
แต่ทีนี้ติดอีกพอจะไปซื้อเอง ตังก็ไม่มีเมียไม่เก็บตังค์หมดเลย แต่ด้วยความที่เรา อะดรีนาลีนมันหลั่งอะครับทุกคนเออด้วยความเงียนอะ ไม่ให้ซื้อวิบาก ไม่ซื้อก็ได้วิบากอะแต่รถที่จะไปซื้อวันเนี้ยมันเด็ดกว่าวิบากอีกวัยรุ่นยุคเก้าสิบทุกคนอะต้องรู้จักแน่นอน แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปซื้อรถอะพี่จะต้องเอา ไปขายก่อน
ไปขายก่อน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือไม่มีตังค์อ่ะไม่มีเงินซื้อเมียยึดตังค์หมดอ่ะก็ต้องเนี่ยเอาไปขายและเส้นเนี้ย ไม่ได้ซื้อเองด้วยนะเมียซื้อให้เนื่องในวันครบรอบซื้อมาให้เป็นปีแล้วปีกว่าแล้วแต่พี่จะเอาเส้นเนี้ยไปขายเพื่อที่จะซื้อรถในฝัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรถรุ่นอะไร แต่ก่อนอื่น เอาเจ้านี่ ไปร้านกันดีกว่า พี่เจี๊ยบไม่อยู่ด้วยวันนี้พี่เจี๊ยบไม่มาทางสะดวก แล้วเปิด Facebook มาเห็นพอดีเลยรถคันนี้แจ้งเตือนขึ้นมาใน Facebook เลยก็เลยทักไปถามเขาว่าเขาอยู่ที่ไหน เพื่อที่สอบถามเส้นทางเรารู้เส้นทางแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันแต่ตอนนี้ชวนเพื่อนก่อนโอ้โหนั่งกันอยู่เนี่ยหมดเลย ชวนอะไรกูไปดีกว่านี่ว่างไหม ไปไหมล่ะ ว่างไหมจะไปซื้อรถไปเป็นเพื่อนหน่อยไปเป็นเพื่อนหน่อยพอรู้สำหรับน้องชายพี่ชายไม่เคยขัดอยู่แล้วไปซื้อรถเป็นเพื่อนหน่อย
ได้
ได้ไม่ต้องรู้ใช่ไหมว่ารถอะไร
ไม่อยากรู้หรอก
ไม่อยากรู้หรอก
เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออกมา
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไปซื้อรถกันไปดูเดี๋ยวว่ารถคันใหม่ของพี่ชาติจะเป็นรถอะไรนะครับได้ไม่ได้ยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนโอเคครับทุกคนตอนนี้ถึงร้านแล้ว
ได้มึงจะพาพี่มากินข้าวต้มเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วมาจอดทำที่อะไรนะกูนึกว่าพากูมาเลี้ยงข้าว
พี่รู้เปล่าว่า เมียมันไม่ให้เงิน
อ้าว
ผมจะต้องเอาทองไปขายก่อนพี่รู้ป่ะเนี่ย
เงางั้นเลยเหรอ
เออนี่ทองที่มันซื้อให้ตอนครบรอบไง
กูว่าเดี๋ยวกูว่าแม่งกูว่ามันกระทืบมึง
<laughs> พี่ไม่ได้รถคันนี้แม่งเป็นรถที่อยากได้ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเหมือนกัน
เหรอ
วัยรุ่นยุคเก้าสิบพี่ต้องรู้จักเดี๋ยวไปเจอหน้างานกันเลยเดี๋ยวไปดูว่ารถมันจะเป็นไงตอนนี้เอาทองไปขายก่อนไป
เหรอ เออ โอเครอนี่นะ
ตอนนี้นะ
แหมหลงดีใจนี่จะพากูเลี้ยงข้าว
โอ้ยเดี๋ยวเขากลับมากินตอนนี้ไปร้านทองก่อน
เราเป็นหนังทองอ่ะ
ขายเลยรุ่นนี้ ในเมื่อเมียไม่อยากให้เงินสดพี่ใช่ไหมขายเลยเดี๋ยวดูก่อนว่าขายตอนนี้ราคาทองอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาวันนี้ไม่ได้มาซื้อพี่
ได้ค่ะ
วันนี้มาขายวันนี้มาขาย
อ๋อได้ ขายอะไรคะ
ขายเส้นที่คอเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่พระไม่ขายนะขายแต่สร้อยเพราะว่าจะ
ขายให้ฟรีไปเลย ไม่ได้
ไม่ได้
แรงมากแรงมาก
ไม่ได้ไม่ได้จะเอาตังค์ไปซื้อรถครับแต่เมียไม่ให้ตังค์ก็เลยต้องเอาทองมาขายแอบเอาทองมาขายก่อน
พี่อัดคลิปไว้เป็นพยานหลักฐาน
ใช่ใช่บอกแล้วว่าพี่ขายจริงไม่ให้ตังค์ใช่ไหมเออโถเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะได้กี่บาท
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราให้พี่เขาดูตีราคาให้ดูก่อนว่าเราจะได้เงินกี่บาทนะครับ
Meanwhile.
โอเคเรียบร้อยค่ะ
โอเค เรียบร้อยแล้วครับได้เงินแล้ว ตอนนี้จัดการเรียบร้อยแล้วได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสอง
ค่ะเรียบร้อย สองหมื่นเจ็ดพันค่ะ
ได้สองหมื่นเจ็ดพันยังไม่พอเลยเพราะค่ารถที่จะไปเอาต้องห้าหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวแอบโอนในบัญชีค่าน้ำยาเอาขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ห้างทองเยาวราชมหานคร
นครค่ะ
ตรงบิ๊กซีอ้อมใหญ่มาครับไม่ว่าจะมาซื้ออย่างเดียวไม่พอมามาขายก็ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ไปก่อนวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่จะได้รถอะไรกลับบ้านนะครับวันนี้เมียอยากไม่ให้ตังค์นี่นะดัดนิสัยให้เข็ด
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ไม่รู้
พี่
หืม
ได้มาแล้ว
โอ้โห
สองหมื่นเจ็ดเด็ดแค่ยังไม่พอเลยนะ
ที่ไหนลงลงอ่างไหนพี่
โอ้ยไม่ได้นี่ยังไม่พอเลยค่ารถต้องห้าหมื่นกว่าไปไปมีให้คู่สองหมื่นไหมเนี่ย
มีอยู่ประมาณสองพันได้
ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูรถกันว่ารถที่พี่จะเอาอ่ะมันเป็นรถอะไรนี่ถึงขั้นขายทองที่เมียซื้อให้ไปซื้อเลยนะ
ที่จริง
คิดดูว่ามันสุดยอดไหมล่ะ
ที่จริงน่าจะขโมยทองเมย์มึงมาด้วยนะจะได้พอ
ไม่ไม่ขโมยทองมันเดี๋ยวมันรู้ถ้าทองตัวเองขายอ่ะมันยังไม่รู้
ฮะ ไม่มันก็เก็บไว้มันก็ไม่ค่อยได้ใส่มันหยิบมาก่อน
อ๋อยืมก่อนนะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวพอมันถามว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อก็นี่ทอง
โอ้โหโดนกระทืบใหญ่เลยไม่เอาไม่เอาไปครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูรถกัน พี่ พร้อมยัง
พร้อมอ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
พากูมาไหนเนี่ยเฮียดูดิวัดอะไรเนี่ย
<laughs> ดู ดูบริเวณรอบๆนี่
โอ้โห
โอ้โห
มึงดูรถมาดูอะไรเนี่ย
โคตรมืด โคตรมืดเลยนะเว้ย
โอ้โหบรรยากาศโคตรอะ
โคตรมืดเลยดูดิดูเจดีย์ยังใหญ่เลย
โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนางนอนมาดูรถที่วัดนางนอนครับมาดูตอนคืนด้วยเป็นไงมีใครเงียบแล้วพี่อีกไหมซื้อรถซื้อแม่งตอนคืนเงียบๆเลย
มาเจอกันนี่นี่ด้วยที่เจดีย์ด้วย
เดี๋ยว ถึงมันซื้อดูดิข้างหลังเป็นเจดีย์วัดเลยโอ้ไหว้หลวงพ่อกันวัดนางนอนถนนวุฒากาศครับตอนนี้พี่อยู่ที่กรุงเทพมาดูรถตอนคืนเดี๋ยวดูว่ารถคันที่พี่จะเอาอ่ะมันเป็นรถรุ่นอะไรนี่มันเป็นรถอะไรเดี๋ยวมัน
จอดจอดอยู่แล้วจะติดเครื่องเองได้ไหม
เฮ้ยนะไอ้เจ้าของรถก็นัดเรามาทัดที่แม่งนะ <laughs> มานัดทัดที่เปลี่ยวใช่เจ้าของรถบอกว่าเดี๋ยวจะขี่รถมาให้ดูเออโอเคเดี๋ยวดูกันรอดูเลยว่าเป็นรถอะไรครับทุกคน
ตอนนี้พาชมบรรยากาศรอบข้างก่อนครับ
เปลี่ยนช่องไหมเปลี่ยนบรรยากาศไหมเป็นล่าท้าอะไรเงี้ย
<laughs>
One long angry line later.
มา
ดูเล่นไหม
เจอแล้วเจอรถแล้ววันนี้พอดี
ชุดโอน
คนขายเป็น เอฟ ซี ด้วยครับโอ้โหงานยับเลยเดี๋ยวให้อากูเช็คเอกสารก่อนโอเค เดี๋ยวรอดูก่อนนี่แต่ให้ดูรถแวบๆก่อนในเมื่อที่คุณเมียไม่ซื้อให้เราเราอะมีความเงียบอยู่เต็มอกเราก็เลยต้องไปซื้อเอง แต่ให้ดูรถแวบๆก่อน มาดูรถนี่พี่ๆมาดูเป็นไงฮะหนูมืดๆมองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวเข้าไปดูที่บ้านพรุ่งนี้จริงๆวันนี้ก็ได้มาเจอ เอฟ ซี ครับเป็นพ่อค้าพอดีเราก็ได้มาอุดหนุนกันแต่ขอต่อทีได้ไหมเมื่อกี้ยังไม่ได้ต่อเลยหัวเราะหัวเราะเลยเมื่อกี้บอกมาเท่าไหร่นะสี่สิบแปดห้า
ได้เท่าไหร่พี่ ใช่ครับสี่แปดห้า
ต่อเท่าไหร่ดีวะพี่
ทวนๆไป
โอ้โหเท่าไหร่นะ
สี่สี่แปดไป
อ๋อให้สี่แปดเลยเหรอใจถึงเราแล้วเป็นผมผมต่อสี่ห้าแล้วเนี่ย <laughs> เอา
สี่แปดน้องเขาจะให้เราเปล่ายังไม่รู้
เออ
สี่แปด
สี่แปดให้ไหมถ้าให้ยกเลย
ได้พี่ไม่มีปัญหา
โอ้โหเป็นไง
เอฟ ซี พี่
อ่าโอเคครับผมอ่ะไหนๆก็ให้พี่แล้วใครสนใจรถนะครับไม่ว่าจะเป็น เค อาร์ Victor Serpico มีหมดใช่ไหม
มีหมดเลยพี่ทุกรุ่น
ทักมาที่ Facebook
ธวัชชัยเสงนาครับ
ธวัชชัยเสงนา
ภาษาไทยเลยพี่
อ่าธวัชชัยเสงนาใครสนใจอยากจะมาเข้าแก๊งแว้นกับพี่ชาตินะมาถามเขาเลยเผื่อเขามีรถเหลือโอเคครับไปเดี๋ยวไปเจอที่บ้านพรุ่งนี้เช้าเลย อ่าทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช้าแล้วโอ้โหเมื่อคืนกลับมาดึกไงก็เลยไม่ได้โชว์เดี๋ยวเช้านี้มาโชว์รถเลยว่ะ มึงจะทำอะไร เดี๋ยวลูกตื่นนี่มาดูรถพี่กันว่ารถพี่ได้รถอะไรมาเป็นไง
โหลกลา
เป็นไง
สู้ตุ๊กตุ๊กผมไม่ได้หรอก
นี่ เค อาร์ นะเว้ย
โอ้โหขี่ไปงั้น
เค อาร์ นะเว้ย
เท่เปล่าเท่เปล่า
เฮ้ย
เท่เปล่า
เป็นไง
ซื้อรถไปอีกแล้วเหรอ
อ้าว
ฮะ
แน่นอนมีตุ๊กตุ๊กแล้วมันก็ต้องมี เค อาร์ ดิ
เงินเหลือยังไงเนี่ยฮะ
เออทำไมผมเอาทองไปขายทำไม
ผมเอาทองไปขายทำไม
ไม่เชื่อหรอกเองไม่เคยใส่ทอง
โอ้โห
เฮ้ย
อ่า
เท่
เท่บอกเลยสวยปะล่ะพี่เจี๊ยบ
ทองไม่ค่อยจะมีใส่ เออ ก็สวยอยู่
เท่อะ
กระแสกำลังมาตอนนี้
นี่นี่
เออเห็นเขาขี่กันอยู่แม่ท่ามันได้เหลือเกิน
นี่ โอ้โหไอ้สัตว์โอ้โหโอ้โหหมอบหมอบ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่าเดี๋ยวบอกฮะ
ราคาเท่าตุ๊กตุ๊กเลยผมบอกให้ จริง
สี่หมื่นนะนะ
ใช่
ตู้ซื้อซื้อมาเท่าไหร่สี่หมื่น
ซื้อตุ๊กก็ซื้อมาสี่หมื่นสอง
เหรอแล้วคันนี้
สี่หมื่น
สอง เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
อ๋อ
เพราะมันไม่ใช่รถผม
สรุป อ้าวแล้วรถใคร
<laughs> รถพี่ชาติ
รถพี่ชาติ
รถมันเนี่ยนะ
รถพี่ชาติมันไม่ใช่รถผมผมเอามาลองไปงั้นแหละ
อ่ะแล้วมันเอาตังค์ที่ไหน
อาจจะผมจะไปรู้ได้ไงเขาไม่ได้มายืมผมนี่ปกติเขาจะยืมผมผมถามเขาแล้วว่าจะเอาเปล่าจะเอาเปล่าเดี๋ยวให้ยืม
เอา แหมเรานี่ตัวยุอีกแล้ว ฮะ
<laughs> เขาบอกเขาไม่เอาเขาบอกเขาไม่เอาเขาบอกเขาเป็นหนี้ผมเยอะแล้วเป็นหนี้สามสี่หมื่นแล้ว
เป็นหนี้อะไรวะ เป็นหนี้ห้าอะไรตั้งสามสี่หมื่นฮะ
<laughs> เออ
เป็นหนี้อะไร
เป็นหนี้อ่ะ
อะไร
เป็นหนี้อะไรสามสี่หมื่น
เออเขาก็เลยบอกเขาก็เลยบอกเดี๋ยวเขาไปหาตังค์ซื้อมาเองถ้าผมก็ไม่รู้เขาไปเอาตังค์
เป็น
เดี๋ยวพูดไม่ถนัดว่ะ
ไหนมาซื้อ
เป็นหนี้อะไร
ไม่เป็น
<laughs> ไม่รู้
เป็นหนี้ยิ้มสามสามหมื่นสี่หมื่นเลยเหรอ
เดี๋ยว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 คลิปนี้คลิปนี้จะถ่ายคลิปรีวิว
<laughs>
เค อาร์
รีวิวบ้าอะไรแล้วเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ
รถใคร รถพี่ชาติรถพี่ชาติพี่ชาติซื้อมา
ยืมเขามา
ยืมใคร
ไม่
เอาดีๆ เอาดี
ไม่รู้
ๆ เอาแล้วไปยืมใครก็ยิ้มมัน
ผมไม่รู้ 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 ผมไม่รู้ก็ไม่เอาตังใครมา
ยายายา
อ้าวทำไมทองเหลือแต่เชือกอ่ะ
ใช่
อ้าวเฮ้ยจีวรหาย
ทองเหลือแต่เชือกฮะ ทำไม ออกไปไหนเดี๋ยวบอกนะ
ออกไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ทองไหน
เอาหัวฟาดนี่เลยพี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบอย่าทำมันกูเอง
แม่เองเหรอเอาแม่จับไว้
แม่จัดการดิ
กูได้ยินแล้วเองตอนเห็นกูก็มือมา เออไปเลยเออแม่เอาอีกแม่
เฮ้ยแม่ตีเป็นลูกเลย
เนี่ยมันเท่าไหร่เนี่ยตั้งบาทนึงอ่ะทำไมอ่ะ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
แม่ฟังก่อนดิ
ไม่ต้องฟัง
ก็มันไม่ยอมให้ผมซื้อวิบาก
ยิ้มซื้อตุ๊กตุ๊กมาเขาจะเอามอเตอร์ไซค์มั่งดู
ตังค์ก็ไม่มีจะกินอยู่แล้วเนี่ยฮะ
กูได้ยินราคาแล้วกูตกใจกูนึกว่ามัน
ตุ๊กตุ๊กมันหาเงินได้คันนี้มันหาได้ไหม
คันไหน
นี่ตุ๊กตุ๊กเนี่ยขี่ใส่เสื้อนะแล้วก็ไปหาตังค์รับคนเข็นผักอ่ะ
เออยามผมยากอ่ะยามผมไม่มีเงินอ่ะ
ไอ้เนี่ย มันซ้อนใครได้
นาทีระทึกใจที่ทุกท่านรอคอยมามาถึงแล้วนะครับ
เอ้า
ไม่เอาให้หนัก
ไม่
เอาให้หนักเลย
ไม่ไม่ไม่
ถึงขั้นขายทองขายทองเนี่ยมึง
ขายทอง ขายทอง ใช่เอาทองไปขาย
ผู้หญิงไหนผู้หญิงไงฮะฮะฮะ
แม่
เดี๋ยว
ดูดิเนี่ย
ห้ามกูเลย
ไม่ใช่
ดูดิเนี่ยห้ามกูเลยไม่ใช่
เจ็บอีกกี่ครั้งก็ไม่เคยจะ
เมียอยากไม่ให้ตังค์นี่นักดัดนิสัยให้เข็ดแม่ฟังก่อนก็ผมขอซื้อวิบากแล้วมันไม่ยอมซื้อให้แล้วคันนี้ผมก็ขายทองที่มันซื้อให้ไปซื้อรถผมผิดตรงไหน
ทองที่ซื้อให้นะ
แล้วมันพูดจา
ทองที่ซื้อให้ใช่ไหม ไปไหน
ตุ๊กตุ๊กกู
โอ้ยเสื้อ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 โอ้ย
ไปไหน
จับยัดเข้าตุ๊กตุ๊กไปเลย
ไปไหนไม่สตาร์ทรถเลยแม่
อย่า
ตัดรถตัดรถ
อย่าเลย เนี่ย ชอบใช่ไหม ชอบไหม มันเหม็นไหมฮะมันหอมมันเมียไหมฮะชอบไหมชอบไหมเนี่ยมันเหมือนเมียไหม ฮะ
เขาสุดลงพื้นยืนอยู่บ่ไหว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
หอมมันเมียไหม
หอมไหมกลิ่นอันเตอร์ลูป
มลพิษไหม
ไปไปไป
ไปไหน
ไป
ไปไป
ไปพอแล้ว
ไม่พอ
ไม่รีวิวแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าค่อยรีวิวไอ้เหี้ยเจ็บตัว
บอกให้นะไม่มีใครเข้าข้างคุณหรอกนะแม่ยังช่วยเลย
บอกไม่
อย่าให้มันจบเลยมึงไปไหน
แม่เอา
อะ
เอาลา เอฟ ซี เขาหน่อย
อ๋อ
สมควรไหมคนอย่างเงี้ย
มันสมควรไหม เอฟ ซี อ่ะ
ขายทองไปซื้อมอไซค์อ่ะ
อ่ะดูดูเออดูสิเนี่ย มันมีที่ไหน
มีที่ไหน
เออเอาทองใส่เป๋ายังสบายมอไซค์ใส่เป๋าก็ไม่ได้เออใช่ไหม
เออ เออไปแค่นี้แหละ
แต่ บ๊ายบาย
โอ้
อืม